เอ๊ะทำไมกูวิ่งไล่ไม่ทันคิดไปเองเหรอ สวัสดีคนนะอยู่เกม Dead by Daylight นะวันนี้ผมเจอเหตุการณ์บางอย่างเว้ยซึ่งผมเล่นเนี่ย มันมีเหตุการณ์บางอย่างครับซึ่งแน่นอนว่าผมยังเล่น Dead by Daylight ไม่ครบทุกตัวนะก็ไม่รู้ว่ามันมี perk อะไรพิเศษบ้างแต่ทีเนี้ยมันมีบางสิ่งบางอย่างก็คือคนเนี้ยชื่อเนี้ยนะฮะ ชื่อเนี้ย ซึ่งเขาเล่นอะในเกมอะผมไม่ได้อัดคลิปไว้เว้ยผมกะว่าจะอัดอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมเล่นเป็นฆาตกรผมไม่อัดเพราะว่าผมคิดว่าคง นั่นแหละนะกะว่าจะได้ขำๆไปเยอะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ขำตรงที่ว่าแม่งวิ่งเร็วแปลกๆครับผมมาเล่นตัว wind walk ใช่ป่ะแล้วหายตัววิ่งอ่ะคุณคิดดูนะหายตัววิ่งอ่ะปกติตัวเนี้ยหายตัววิ่งมันจะวิ่งเร็วถูกต้องไหมคุณเชื่อป่ะผมวิ่งตามไหมเนี่ยแทบไม่ทันอ่ะตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจนะรอบแรกผมยังไม่เอะใจเพราะผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ perk หรืออะไรหรือเปล่าหรือจบเกมค่อยไปเช็ค perk เวลาผมสงสัยอ่ะผมจะมาเช็ค perk ใช่ป่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมาเช็ค perk เนี่ยมันก็ไม่ได้มี perk อะไรที่แบบทำให้วิ่งเร็วนะ ผมก็เลยมาดูเอ๊ะหรือว่า perk เพื่อนหรือเปล่าเพื่อ perk แบบเพื่อนสนับสนุนอะไรให้มันวิ่งเร็วหรือเปล่า มันก็ไม่มีอ่ะ มันก็ไม่มีจนผมสงสัยไว้ผมก็เลยแบบวิ่งไล่มันตัวเดียวเลย คุณเชื่อไหมผมหายตัววิ่งไล่ตามมันอ่ะผมตามไม่ทันอ่ะผมตามไม่ทันจนผมแบบเฮ้ย ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ ผมก็ยังคงคิดในใจว่า perk เหรอ perk ใช่ไหมผมพยายามคิดแง่บวกเสมอว่าน่าจะเป็นเพราะ perk หรืออะไรสักอย่างผมก็ถามเขานะแต่เขาไม่ตอบเขาออกจากเกมไปเลยส่วนคนนี้เป็นผู้เล่นที่แย่มากอย่าไปทำนะครับเวลาเล่นเกมเราไปด่าคนเล่นว่า noob เนี่ยคือผม ฆ่าเขาก่อนไงผมก็ไม่ได้เฝ้านะแต่ว่าผมแขวนเสร็จผมก็มาไล่คนนี้แต่คนไล่คนเนี้ยผมไล่นานมากก็คือ มันเข้าประชิดไม่ได้เลยขนาดผมหายตัว wind walk ผมยังเข้าไม่ถึงตัว ผมพยายามคิดบวกเสมอนะว่า perk น่าจะเป็นเพราะ perk เพราะผมคิดว่าเกม Dead by Daylight ไม่น่ามี hack แต่พอผมลองไปอ่านรีวิวเกมใช่ปะก็มีคนบอกว่าเกมหลักร้อย bug หรือโปรหลักล้านซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงไหมนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นเป็นฆาตกรแล้วแบบ ผมเจอคนที่วิ่งเร็วผิดปกติวิ่งเร็วมากคือต้นเกมเนี่ยผมมาแขวนเขาได้นะแต่แขวนเขาได้เพราะอะไรรู้ปะพี่แกวิ่งติดชนกำแพงผมก็งงเอ้าทำไมวิ่งติดชนกำแพงวะแต่จังหวะวิ่งติดชนกำแพงตอนนั้นอ่ะมันเหมือนแบบ มันเสี้ยววิอ่ะที่แบบเอ๊ะมันก็วิ่งเร็วนะแต่ผมไม่ได้สังเกตไงอย่างที่ผมบอกรอบแรกผมไม่ได้สังเกตมารอบสองผมว่ามันเริ่มแปลกเริ่มสงสัยแล้วผมก็ไปไล่ตัวอื่นได้ไล่นี่ไล่นี่ไล่ไปปุ๊บ ไปไปมาเฮ้ย พอมาไล่คนเนี้ยไล่ยังไงก็ไม่ทันเว้ยผมไม่ได้อัดคลิปเว้ยจนผมยืนมองอ่ะแบบผมหายตัวอยู่แล้วผมก็หยุดนิ่งยืนมองเขาแล้วก็ดูเขาวิ่งผมว่ามันไม่ใช่แล้วผมว่ามันแปลกแล้วมันวิ่งเร็วมากวิ่งลงเร็วเหมือนแบบว่ามี perk เมโทมักอ่ะ perk ของเมโทมัสอ่ะที่แบบวิ่งเร็วตลอดอ่ะมันเหมือนอย่างนั้นเลยแต่มันตลอดเวลาเลยแม่งวิ่งเร็วมาก และทั้งเกมน่ะพี่แกแทบไม่ได้หิวเลยนะพี่แกแบบวิ่งปื้อแล้วก็ปั่นไฟกันเร็วมากนะ ปั่นไฟแบบปุ๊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 บผมก็งงเอ๊ะทำไมมันเร็วแปลกๆวะ เอาเครื่องมือปั่นไฟมาเหรอก็ไม่ใช่แต่เครื่องแต่ปั่นไฟเนี่ยผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากผมคิดว่าเขาน่าจะช่วยกันปั่นเพราะมี perk ของเนี่ยพี่แว่นเนาะน่าจะช่วยกันปั่นแต่คนเนี้ยแปลกมากซึ่งผมก็ รายงานไปแล้ว ซึ่งผมก็ไม่ชัวร์นะว่าโปรหรือเปล่าผมก็ส่งรายงานนะครับ เนี่ยผมส่ง เป็นรายงานไปนะครับว่า ไอความเร็วของเขามันแปลกๆนะช่วยเช็คให้หน่อยส่งรายงานใน stream ไป ผมไม่รู้ว่ามันแปลกคือมันเร็วจริงๆผมเสียดายมากผมไม่ได้อัดคลิปอ่ะเดี๋ยวผมเล่นอีกรอบนึงถ้าผมเจอนะ ถ้าผมเจอนะผมจะได้อธิบายว่าความเร็วไอตัว wind walk มันเร็วขนาดไหนมันเร็วมากครับตัว wind walk เนี่ยแต่หายตัววิ่งตามผู้รอดชีวิตอะตามไม่ทันอะคุณเฮ้ยมันเกินไปมากผมหายตัววิ่งไล่ตามนะ แต่ตามไม่ทันอะจนผมเองก็แบบ ใช่เหรอวะ คือตอนแรกก็ไม่เอะใจอะไรครับผมก็แบบปล่อยไปนะครับ ไปไปมาผมว่าแม่งไม่ใช่แล้ว ไปไปมาผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้ว มันวิ่งเร็วจังว่า วิ่งไล่ยังไงก็ไม่ทันฮะ โอเคกว่าผมจะจับคิวได้อะรอเกือบครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวรอบนี้มาดูกันว่า ผมจะเจอคนที่วิ่งเร็วผิดปกติไหม คือผมยังไม่คิดว่าเขาโปรนะ ผมพยายามคิดอยู่ว่าน่าจะเป็นเพราะ perk หรืออะไรหรือเปล่าหรือเป็นเพราะ bug หรือเปล่าเพราะว่า ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นไงผมยังไม่รู้นะครับว่าตัวเกมมันมี bug อะไรหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเขาอาจจะไม่ได้โปรก็ได้แล้วผมก็ไม่ได้มีหลักฐานนะครับมันเสียดายจริงตรงที่ว่าผมไม่ได้อัด คือจังหวะนั้นอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าผมกำลังสงสัยก็เลยสงสัยเฉยก็เลยไม่ได้อัด แต่พอหายตัวแล้วก็วิ่งตามหลัง มันตามไม่ถึงตัวจนผมแบบเอ๊ะ มันแปลกคือถ้าเกิด speed hack มันก็ควรจะเร็วแบบเร็วเหมือนแบบ Fast 8ไปเลยใช่ปะอันเนี้ยมันเร็วเหมือนแบบ มี sprint burst ตลอดเวลาเหมือนมี skill ของเมโทมัสอะ วิ่งเร็วที่ผมใช้บ่อยอะมันเหมือนอย่างเป็นอย่างนั้นเลยแต่ว่ามันเหมือนแบบ มันทำงานตลอดเวลามันไม่มีหยุด เดี๋ยวรอบนี้เรามาดูกันว่า ผมจะเจอโปรไหมแล้วให้ ถ้าผมขอให้เจอผมภาวนาเลยขอให้เจอคนที่วิ่งเร็วแบบนั้น เนี่ยคุณดูความเร็วผมเนี่ยความเร็วเนี่ยคุณว่าวิ่งเร็วไหมเร็วนะแต่เชื่อไหมเนี่ยผมวิ่งตามไม่ทัน กระดิ่งเงียบมากเลยแก เนี่ยคือผมวิ่งตามทันนะที่ผมเนี่ยคือผมวิ่งตามทันนะแล้วเมาส์ผมหลุดจอเมื่อกี้โทษทีอะ เมาส์ผมหลุดจอ เมื่อกี้เมาส์ผมหลุดจอโทษที เมาส์ผมหลุดจอสองรอบขออภัยด้วยนะฮะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันหลุดจอง่ายจัง เฮ้ยเนี่ยเมาส์ผมหลุดจออีกแล้ว เมาส์ผมหลุดจออีกแล้วท่านผู้ชมเนี่ยหลุดจอบ่อยมากเลย เฮ้ยเมาส์หลุดจออีกแล้วแม่งไง เมาส์หลุดจอบ่อยมากเลยอ่ะ เมาส์ผมหลุดจอบ่อยมากเลยนะไม่รู้ทำไม เฮ้ยผมเห็นไฟฉายแบบ เมาส์ผมหลุดจอบ่อยมากจนผมแบบเอ๊ะใจเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเมาส์ผมหลุดจออีกแล้วท่านผู้ชม เมาส์ผมหลุดจออีกแล้ว หลุดจอบ่อยมากเลย ทำไมเล่นแล้วมันเมาส์มัน หลุดจอง่ายจัง เมาส์หลุดจอง่ายจังเลยเอ้ย ตีไม่โดนได้ไง เฮ้ย ผมตีไม่โดนนะเนี่ยเมาส์ผม มันสะบัดได้ไม่ค่อยดีอะสะบัดปุ๊บมันหลุดจอเลยฮะจริงๆ สะบัดปุ๊บแม่งหลุดจอเลยฮะ ไปฉายเปล่าไม่มีนะ เนี่ยฮะถ้าวิ่งไล่จริงอ่ะมันทันเว้ยแต่สิ่งที่ผมเจออะ แล้วผมไม่ได้อัดโอ้เสียดายมากเลยโอ้น่าอัดไปอะ เสียดายมากน่าอัดอะแล้วไอ้คนนั้นมันคานไปไหนหมด ผมไม่รู้นะเอ้าเฮ้ยเฮ้ย ผมทำดาว2 คน แล้วมันหายไปแล้ว เฮ้ย ไม่มันคานไวขนาดนี้เหรอท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย มันคานไวไปปะ ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับ มีเอดาวอง เฮ้ยเมาส์ผมหลุดจออีกแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเนาะ เมาส์ผมหลุดจอบ่อยมากเลย เมาส์ผมหลุดจอบ่อยมาก แต่น่าเสียดายที่ผมเล่น Dead by Daylight แบบเต็มจอไม่ได้ถ้าผมเล่นแบบเต็มจอใช่ไหม ถ้าผมเล่นแบบเต็มจอใช่ไหมผมก็มันก็จะหลุด เนี่ยหลุดอีกแล้ว เมาส์ผมหลุดจออีกแล้ว เมาส์ผมหลุดจอโอ้โห ไอจีอยู่นะท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ยไฟฉายดีมากเลย ไฟฉายโคตรดีอ่ะ ไฟฉายดีมาก ไฟฉายดีมากฮะ แล้วก็ ผมเล่นลำบากมากเลยผมตอบเลย ผมเล่นลำบากมากอะคือเมาส์ผมหลุดจอเป็น <laughs> หลุดจอทุกๆ 2-3 นาทีอะ มี perk มาพยศด้วยนะ มาพยศมาพยอง ผมเอา perk ถือไอ้นี่มากับวิ่งเลยเนี่ยเมาส์จะหลุดจออีกแล้วปกติผมเล่นเนี่ย มันก็หลุดจอบ่อยแหละแต่ว่ามันไม่ขนาดนี้ไง นี่มันหลุดแบบหลุดบ่อยจนแบบ เมาส์หลุดจอบ่อยมาก เนี่ยนะคืออย่างที่ผมบอกว่าตัวหายตัวเนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากครับยิ่งตอนหายตัวปรากฏตัวมันจะวิ่งเร็วจังหวะหนึ่งแต่ตอนผมเล่นอ่ะ ผมไล่ใครไม่ได้เลยเอ้ยผมไล่ไอ้คนแรกนะไม่ได้เลยจนผมแบบ แปลกใจว่าแบบมันใช่เหรอ เฮ้ยผมเห็นนกลอยนี่ เอาเฮ้ย แม่งไปนู่นแล้วผมก็มโนอยู่ทางนี้ตั้งนาน นั่นน่ะเมาส์หลุดจออีกแล้วโอ้โหผมจะชิบหายนี่แหละ ผมจะชิบหายตรงเมาส์หลุดจอนี่แหละท่านผู้ชม เอาเฮ้ยเมื่อกี้อะไร นี่เมาส์ผมจะหลุดจออีกแล้ว เมาส์จะหลุดจอบ่อยมาก เมาส์จะหลุดจอ เมาส์จะหลุดจอ อ้าวเขาไปดิ้นแล้วนะแสดงว่าเขาตายแล้ววะน่าจะรอบตายแล้ว เนี่ยถ้าไล่จริงมันไล่ได้แต่โอ้โหเมาส์ผมหลุดจอ10 กว่ารอบอะ เมาส์หลุดจอ10 กว่ารอบอะโอ้โหหลุดแบบ ผมได้ยินเสียง แต่ว่า perk ผมมันไม่มีนะ perk กระซิบผมมันไม่ได้ขึ้น หมายว่ามันไม่ได้มีคนอยู่แถวนี้ มีแถวนี้หนึ่งแต่ว่ามันเป็นคนแขวนไง นี่ เนี่ยฮะยังไงมันก็ไล่ทันครับ คือหายตัวแล้วปรากฏตัวยังไงมันก็ไล่ทัน ไอเกมนั้นมันไม่ใช่หายตัวแบบวิ่งตามหลังไม่ทันขนาดหายตัวนะยังไม่ปรากฏตัวนะไม่ทันยิ่งปรากฏตัวยิ่งไม่ทันเลยฮะวิ่งยังไงก็ไม่ทันคนบ้าเลยวิ่งแล้วต้องเร็วกว่าเรา ต้องหลายเท่าตัว เดี๋ยวผมไล่เอดาต่อเลยนะ แกหายหัวไปเลย พี่แกวิ่งฉีกโอ้ยเมาส์ผมหลุดจออีกแล้วโอ้ย เมาส์ผมหลุดจอเป็น หลุดจอบ่อยมากเลย ผมเล่นนี่เดบายผมต้องตั้งไปเต็มจอนะถ้าผม เป็นจอเล็กบางทีผมไม่ มันยากตรงนี้ว่ามันหลุดจอบ่อยเนี่ยแหละ มันไม่มีวิธีตั้งค่าหรอแบบเวลาเราเล่นเนี่ยเป็นโหมดหน้าต่างเงี้ยจอเล็กเงี้ย เราสามารถแบบว่า เห็นผมวิ่งผมเห็นวิ่งมาขอบๆเนี่ยแหละ เฟิร์สกระซิบก็บอกอยู่แถวนี้ ไม่อยู่แถวนี้ก็คือน่าจะเป็นคนนี้แหละ perk กระซิบผมจำไม่ได้นะว่ามันเป็นยังไงนะ เขาเจอท่อแล้วหรือเปล่า เขาเล่นด้วยกันหรือเปล่าแบบว่าสื่อสารประมาณว่าเฮ้ยเพื่อนยอมตายไปเลยอะไรเงี้ย เนี่ย perk มัน เฮ้ย หายไปแล้ว เอาวิ่งไปนู่นวิ่งฉี่ไปนู่นเลย ผมว่าผมหลอนมากเลย อ้าว ก็ไม่เป็นไรนะแต่เกมเนี่ย ทำให้รู้เลยว่า เนี่ย คือเวลาเล่นตัวหายตัวเนี่ยมันตามทันครับแป๊บเดียวเดินตามผู้เล่นทันแน่ๆต่อให้ยังไม่ปรากฏตัวตอนที่เล่นกายนะมันก็วิ่งทันอ่ะแป๊บเดียววิ่งตามทันอ่ะแต่ไอ้ที่เจอเกมนั้นอ่ะ เฮ้ยทำไมเราวิ่งตามไม่ทันวะ สงสัยอ่ะโอ้โหอยากเจอแต่คือแบบไม่เจอกันแล้วอ่ะพอผมถามมันว่าทำไมวิ่งเร็วจังจับคู่พวกทีนี้จับไม่เจอเลย ปรับได้ไหมเวลาเราเล่นอยู่อย่างเงี้ย คือเมาส์จะไม่สามารถหลุดออกนอกจอได้ วิ่งเพื่อยกเลิก ก็ไม่มีอะ โอเคเอาเป็นว่าก็ใครที่ฟังอยู่ก็ลองถ้ารู้ก็ลอง มาคอมเมนต์หน่อยนะว่าเกมนี้มันมีโปรจริงไหม คือผม ไม่รู้นะไม่รู้จริงว่าเกมเนี่ยมันมีโปรจริงไหมเพราะว่าผมไม่เคยเจอตั้งแต่เล่น Dead by Daylight มาผมไม่เคยเจอไง แต่ครั้งเนี้ยมันแบบ เสียดายยิ่งเสียดายไม่หายเลยทำไมผมไม่อ่านว่าจริงๆ Dead by Daylight น่าจะมีเหมือน ROV นะก็คือ replay เกม น่าจะมีแบบ replay ให้ดูเราจะได้สังเกตได้ไงว่าไอคนเนี้ยมันเล่นยังไงของมันวะ มันโปรหรือเปล่าอะไรเงี้ยน่าจะมี replay ให้ดูนะเสียดายไม่มีนะ เวลาเราเล่นอะไรเราต้องอัดคลิปเองไม่มี replay ให้ดูเสียดายมากโอเควันนี้ก็จิวกินนะครับก็ไปแล้วทุกคนครับจุ๊บๆจ้า